สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องราวลี้ลับนี้นะครับส่งมาจากคุณนายที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เขาส่งเรื่องราวมาให้เรา ประมาณ 4-5 บรรทัด แล้วผมก็นำเรื่องราวนั้น มาจินตนาการต่อ เรียกได้ว่า inspire มาจากเรื่องจริงนะครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวลี้ลับของเขาถ้าไม่เป็นการรบกวน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มคงกระพัน Official ด้วยนะครับ ไปติดตามเรื่องราวของคุณนายกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายครับ เรื่องราวสุดหลอนของผมนั้น เกิดขึ้นในตอนที่ผมเป็นเด็ก ในช่วงที่ผมบวชเณรครับ ในตอนนั้น ผมบวชอยู่ในวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านของผม ซึ่งในตอนกลางคืน ผมก็จะนอนอยู่ในกุฏิ กับเณรรุ่นพี่องค์หนึ่ง และห้องที่ผมนอนนั้น ก็อยู่ไม่ห่างจากเมรุเผาศพมากนักนะครับ เพราะวัดที่ผมอยู่นั้นเป็นวัดต่างจังหวัดเล็กๆมีพื้นที่ไม่มากนัก กุฏิของผม พอเปิดประตูห้องออกมาหน่อย ก็เจอกับเมรุเผาศพแล้วครับ ซึ่งตอนกลางคืนจริงๆนั้น ผมก็จะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ แต่ในช่วง2 วันที่ผ่านมา ผมก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกครับ พร้อมๆกับเสียง ที่ทำให้ผมกับเณรรุ่นพี่องค์นั้น กลัวอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เพราะเป็นเสียงร้องไห้ของใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่ด้านนอกห้องของผม มันเป็นเสียงร้องไห้ ที่ปะปนไปกับคำว่า อยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับบ้าน อะไรทำนองนี้นะครับ ผมกับเพื่อนเณรรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง ก็สงสัยกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ว่ามันเป็นเสียงอะไรกัน แต่เมื่อคืน พอเราได้ยิน เราก็พยายามที่จะข่มตาหลับกันต่อ โดยที่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะครับ แต่ในค่ำคืนนี้ ผมกับเณรรุ่นพี่คนนั้น ก็ได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง แล้วคืนนี้ มันก็ดังผิดปกติ จนเราสองคนอดรนทนไม่ไหว ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกกลางดื่นแบบนี้แหละครับ เฮ้ยพี่นุ พี่นุ ตื่นตื่นตื่น ใครวะพี่ มาร้องไห้ดึกๆดื่นๆแบบเนี้ย ป่าเนี้ย ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกวะ อ้าวไอ้นาย ถ้าอย่างนั้นเองก็เปิดประตูไปดูหน่อยดิวะ โหยพี่ พี่ก็เปิดไปด้วยกันกับผมดิ เรื่องอะไรจะให้ผมเปิดไปคนเดียวล่ะ พี่นุนั่นแหละ เปิดออกไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมตาม พี่บวชมาก่อนผมอ่ะ พี่น่าจะสวดมนต์เก่งกว่าผมนะ เอ้ย บวชนานไม่นานมันไม่เกี่ยวหรอกเว้ย ดึกดื่นแบบเนี้ย ใครจะไปจำบทสวดมนต์ได้หมดวะ เถียงกันไปเถียงกันมา ระหว่างผมกับเณรรุ่นพี่ สุดท้ายแล้ว เราก็ตกลงกันว่า เราจะเปิดประตูออกไปพร้อมๆกันครับ หลังจากที่เปิดประตูออกไป ภาพที่เราสองคนเห็นก็คือ มีแต่ความว่างเปล่ากับความมืดมิดครับ ผมเห็นแค่เมรุ แล้วก็ต้นไม้ที่รกครึ้มโบกไหวไปมาอยู่ข้างหลัง ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีอะไรเลย ผมกับเนนุ ก็รีบปิดประตูกลับเข้ามา แล้วก็พยายามจะข่มตาหลับเหมือนเดิม และเราก็พูดคุยกันว่า เฮ้ยพี่นุ พี่นุว่าเราหูฝาดไปจริงๆหรือเปล่าวะพี่ ผมว่าผมได้ยินเสียงคนจริงๆนะเว้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ก็ได้ยินจริงๆนั่นแหละ เราก็คงไม่หูฝาดไปพร้อมๆกันสองคนหรอกมั้ง นั่นน่ะสิพี่ ใครวะ จะมาร้องไห้ว่าอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ตอนตีหนึ่งตีสองแบบเนี้ย หรือว่ามีพระบวชใหม่มาอยู่ห้องข้างๆหรือเปล่าวะพี่ เขาคงไม่ชินกับการนอนที่วัด แล้วก็ร้องไห้ออกมา จะบ้าเหรอวะไอ้นาย ที่วัดเราเนี่ย มีพระบวชใหม่ก็มีเองกับข้าสองคนนี่แหละ นอกนั้นก็เป็นหลวงตาแก่ๆทั้งนั้นน่ะ ไม่มีใครมานั่งร้องไห้งองแงกลับบ้านแบบนี้หรอกเว้ย รีบนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาทำวัดเช้าไม่ไหวนะเว้ย เมื่อเนนุพูดแบบนั้น ผมก็พยายามจะข่มตานอนนะครับ คราวนี้ ระหว่างที่ผมกำลังจะหลับลงอีกครั้ง แล้วเสียงเดิม ก็ทำให้ผมกับเนนุ ต้องสะกิดแขนกันอีกครั้งครับ พี่นุ พี่นุ ตื่นเว้ยตื่น ไม่ต้องปลุกหรอก ข้าได้ยินแล้ว ผมเชื่อว่าพี่นุ ก็ไม่น่าจะข่มตานอนหลับได้เหมือนผมนี่แหละครับ หลังจากนอนฟังกันอีกสักพัก เราสองคนก็ตัดสินใจลุกขึ้นมา คราวนี้ ผมเป็นคนเดินไปเปิดประตูอีกครั้ง แล้วเมื่อผมเปิดประตูออกไป เราสองคน ก็พบกับความมืดมิด และความว่างเปล่าอีกเหมือนเดิม แต่คราวนี้ ความสงสัยใคร่รู้ของเรา มันมากเพียงพอที่จะทำให้ผม และเนนุ ตัดสินใจเดินฝ่าความมืดออกจากห้อง แล้วค่อยๆย่องออกไป ค่อยๆเดินไป เพื่อไปยังต้นเสียงเสียงนั้นครับ เสียงชวนหลอน ที่น่ากลัวเสียงนั้น ดังมาจากด้านหลังของเมรุเผาศพ ซึ่งผมกับเนนุ ก็เดินไปด้วยความกลัว บวกกับความอยากรู้อยากเห็น เราสองคนค่อยๆย่องเข้าไป และต้องการจะพิสูจน์ว่า เสียงที่เราได้ยินนั้น มันไม่ใช่เสียงผีนะ แต่มันอาจเป็นเสียงของใครคนใดคนหนึ่ง ที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้ ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่า คงเป็นคน ที่มาร้องไห้อยู่จริงๆและเราจะได้ช่วยเหลือเขา แล้วก็กลับไปนอนต่ออย่างสบายใจสักที และเมื่อเราค่อยๆเดินอ้อมมาอีกทางหนึ่ง เพื่อให้เราเห็นด้านหลังของเมนได้อย่างชัดเจน เราค่อยๆเดินเข้าไป ทุกฝีก้าวของผมและเนนุ มันเหมือนกับว่าเราเดินอยู่บนน้ำแข็งยังไงอย่างนั้นเลยครับ เนนุจูงมือผม และด้วยความกลัว มันทำให้มือของผมและเนนุนั้น เย็นเฉียบเลยทีเดียวครับ แต่เพราะอะไร ท่ามกลางความเย็นของมือ และขนที่ลุกสู้ไปทั้งตัวนั้น ในมือของเรา กลับมีเหงื่อซึมออกมาจนชุ่มเลยทีเดียวละครับ สายตาของเราสองคน ค่อยๆจับจ้องไปที่ด้านหลังของเมน ผมบอกท่านผู้ฟังก่อนเลยนะครับว่า ด้านหลังของเมนเผาศพที่วัดแห่งนี้ เป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่ ที่มีอายุหลายร้อยปี แถมยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนตั้งอยู่ ซึ่งศาลเจ้าแม่ตะเคียนนี้ ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน โดยเฉพาะชาวบ้านที่ชอบแทงหวย ก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าจะมาขอโชคขอลาภ และถ้าสังเกตให้ดี ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ ที่นำมาแก้บนที่ศาลแห่งนี้ มากมายเลยทีเดียวละครับ พอเราสองคนเดินย่อง มาจนถึงจุดที่สามารถมองเห็นด้านหลังของเมรุเผาศพได้อย่างชัดเจน เราก็ต้องแปลกใจอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเราไม่พบสิ่งใดเลย รวมทั้งเสียงนั้น ก็เงียบหายไปโดยปริยาย ไม่มีคน ไม่มีเงา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร รู้แต่เพียงว่า ผมกับเนนุนั้น ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรง โชคดี ที่บนหัวของเรา ก็ไม่มีผมแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ต้องเกิดอาการที่เรียกได้ว่า ขนหัวลุกกันเลยทีเดียวล่ะครับ เฮ้ยพี่นุ ไม่เห็นมีใครเลยว่ะพี่ แล้วมันเป็นเสียงของใครกันวะ นั่นสิไอ้นาย เอ็งอย่าถามพี่แบบนี้สิวะ ถามพี่อย่างนี้แล้วอะ แล้วพี่จะไปถามใครล่ะ เราก็เดินมาด้วยกันสองคนนี่แหละ ได้ยินก็ได้ยินด้วยกัน กลัวก็กลัวด้วยกัน พี่ว่า เรารีบกลับเข้าห้องนอนกันดีกว่าเว้ย หลังจากพูดจบ พวกผมสองคน ก็วิ่งจนจีวรปลิวกลับเข้าห้องนอนเลยครับ ค่ำคืนนั้น พวกผมสองคน แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันหลอน และมันก็ทำให้พวกผมกลัวมากๆครับ เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมาทำวัด และทำกิจกรรมต่างๆแบบเพลียๆแล้วผมก็ได้นำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เล่าให้กับหลวงตาเจ้าอาวาสฟัง พร้อมกับถามท่านว่า หลวงตาครับ เมื่อคืนหลวงตาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับ หลวงตาเขาก็ถามผมว่า ผมได้ยินเสียงอะไร ผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมและเนนุเจอ ให้กับหลวงตาฟังครับ หลวงตาแกก็สอนว่า เป็นพระบวชใหม่ก็อย่างนี้แหละ พวกดวงวิญญาณน่ะ เขาก็จะมาปรากฏให้เห็น แล้วก็ขอส่วนบุญเป็นเรื่องปกติธรรมดา ผมก็เลยถามหลวงตาต่อว่า แล้วหลวงตาเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม หลวงตาก็ตอบว่า บวชเป็นพระมา30 ปีแล้ว ตอนบวชใหม่ๆ ก็เจอเรื่องราวแบบนี้เป็นประจำ เพราะว่าพระในสมัยก่อน ถ้าบวชใหม่ ก็ต้องไปนั่งวิปัสสนาในป่าช้าเพื่อเป็นการฝึกจิต ซึ่งในสมัยใหม่นี้ ก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันแล้ว หลวงตาเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ ตอนสมัยที่เดินธุดงค์ในป่า แต่ตอนนี้ เวลานั่งวิปัสสนาธุระในตอนกลางคืน พอจิตสงบนิ่งจนเกิดสมาธิ ก็จะพบเจอพบเห็นได้บ้าง แล้วพอพบเจอ หรือว่าพบเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็จะแผ่บุญกุศลจากการนั่งวิปัสสนาทำสมาธินั่นแหละไปให้พวกเขา เพราะบุญกุศลจากการทำสมาธิวิปัสสนานั้น มันเป็นบุญกุศลที่ดีที่สุดแล้ว หลวงตาเทศผมซะยาวเลยนะครับ แต่ก็ทำให้ผมเข้าใจถึงอะไรบางอย่าง แล้วก็คิดในใจว่า ค่ำคืนนี้ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมก็จะนั่งสมาธิวิปัสสนา เพื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาคนนั้นครับ ซึ่งในค่ำวันนั้น ก่อนที่ผมจะนอน ผมกับเนนุ ก็ชวนกันนั่งสมาธิ เพื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นทันทีครับ แล้วก็เหมือนว่า ค่ำคืนอันมืดมิดนั้น จะผ่านพ้นไปด้วยดี แต่พอตอนกลางดึก เวลาประมาณ ตีหนึ่ง กว่าเกือบจะ ตีสอง นี่สิครับ เสียงร้องไห้เสียงเดิม มันก็กลับมาอีกแล้วครับ คราวนี้ ไม่ได้มีมาแค่เสียงร้องไห้ เพราะสิ่งที่ทำให้ผมหลอน และรู้สึกกลัวจนตัวเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง และขนลุกซู่ไปทั้งตัวอีกครั้งก็คือ เสียงร้องไห้ในครั้งนี้ มันมีเสียงฝีเท้า ที่วิ่งวนไปวนมาด้วยครับ ท่ามกลางความดึกสงัด ทุกอย่างในค่ำคืนของวัดต่างจังหวัดแห่งนี้ มันก็จะเงียบสงัดมากๆนะครับ เงียบจนได้ยินเสียงหรีดเรไรร้องดังชัดเจน ดังนั้น เสียงฝีเท้าของคนที่เหมือนวิ่งไปวนมา สัมผัสบนพื้นดินลูกรังบริเวณนี้ มันก็ดังชัดเจนอย่างบอกไม่ถูกครับ ผมนอนฟังเสียงร้องไห้ และเสียงเท้าวิ่งไปวิ่งมาอยู่สักพัก มือของผม ก็ต้องสะกิดเนนุอีกครั้งครับ พี่นุ พี่นุตื่น พี่นุ เอ็งไม่ต้องปลุกข้าหรอกไอ้นาย ข้าได้ยินตั้งแต่เอ็งนอนหลับอยู่แล้วเว้ย ตอนเนี้ย ในใจเนี่ยก็ท่องอิติปิโสเป็นร้อยจบแล้ว เฮ้ยพี่นุ ก็ไหนหลวงตาบอกว่า ถ้าหากว่าเรานั่งแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำสมาธิไปให้แล้วอ่ะ เขาก็คงไม่มาแล้วยังไงแล้ววะพี่ แล้วทำไมยังมาอีกอะ เอาอีกแล้ว ถามข้าแบบเนี้ย แล้วข้าจะไปถามใครวะไอ้นาย เอ็งคิดว่าข้าไม่กลัวหรือไงวะ เอา อย่ามัวแต่พูดมาก มาช่วยข้าสวดมนต์ดีกว่า เร็ว พี่ ก่อนที่จะสวดมนต์น่ะ เราออกไปดูกันอีกดีกว่า จะบ้าเหรอวะ ถ้าจะออกไปคืนนี้ เอ็งออกไปคืนเดียวนะเว้ย ข้าไม่ไปกับเอ็งแล้ว เมื่อคืนน่ะ ยังไม่เข็ดหรือไงวะ พอเณรพี่พูดจบแบบนั้น ความคิดในใจผมที่จะออกไปข้างนอก ก็จบลงเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้น เราก็เลยนั่งสวดมนต์กันอยู่ในห้องสักพัก เสียงร้องไห้สุดหลอน พร้อมๆกับเสียงฝีเท้าวิ่งวนไปวนมา ก็ค่อยๆเบาลง แต่ก็ยังได้ยินอยู่อีกสักพักนะครับ หลังจากนั้น ก็ค่อยๆเงียบหายไปครับ แล้วค่ำคืนที่น่ากลัวคืนนั้น ก็ผ่านไปด้วยดีครับ ในเช้าวันนั้น แม่ของผม ก็เดินทางมาหาผมที่วัดแต่เช้า นำกับข้าวมาถวาย แล้วก็นำข้าวของเครื่องใช้มาให้ผมที่วัด หลังจากที่เราทักทายกันจนหายคิดถึงแล้ว สิ่งที่แม่พูดคุยกับผม มันก็ทำให้ผมประหลาดใจ แล้วก็ประติดประต่อเรื่องราวได้บางอย่างครับ แม่เล่าให้ผมฟังว่า แม่ฝันประหลาด แล้วก็มีเรื่องราวที่น่ากลัวมากมา2 คืนติดกันแล้วครับ ความฝันก็คือว่า ฝันเห็นพี่ชายของผมที่เพิ่งเสียชีวิตไป มานั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วก็บอกว่า อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่แม่ผมเล่าให้ฟัง ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับ หัวใจเต้นแรง จนแทบจะเป็นลมล้มพับไปเลยทีเดียว และพอผมก็เล่าให้แม่ผมฟังเช่นกันว่า เมื่อ2 คืนที่ผ่านมา ผมนอนที่วัดแห่งนี้ ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ แล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน อยู่ตรงใกล้ๆเมรุเผาศพ หน้าห้องของผมเหมือนกัน พอผมพูดจบ แม่ผมตกใจมาก แล้วก็เสียใจ ร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลยครับ ผมคิดในใจว่า นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว เพราะความฝันของแม่ และสิ่งที่ผมกับเนนุได้ยินมา2 คืนนั้น มันต้องเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันอย่างแน่นอน ว่าดวงวิญญาณ ที่มาร้องห่มร้องไห้ แล้วบอกว่าอยากกลับบ้านนั้น มันต้องเป็นดวงวิญญาณของพี่ชายผม ที่เพิ่งเสียไปจากอุบัติเหตุเป็นแน่แท้ และนั่น ก็เป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ผมต้องมาบวชในวัดแห่งนี้แหละครับ หลังจากที่ผมและแม่ ได้สติกลับคืนมา ผมจึงได้เล่าเรื่องราวอุบัติเหตุทั้งหมด ให้กับหลวงตาฟังว่า พี่ชายของผม ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในดึกของคืนวันหนึ่ง แล้วอาจจะด้วยความมึนเมา หรือขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูงก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าในค่ำคืนนั้น เขาก็เกิดอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์พุ่งชนต้นไม้เสียชีวิตคาที่ ตรงสามแยกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเรา พอผมเล่าจบ หลวงตาก็บอกว่า บริเวณที่ตรงนั้น ตามความเชื่อของคนโบราณ ก็คือทางสามแพร่ง ซึ่งเชื่อกันว่า ทางสามแพร่งนั้น ก็จะมีดวงวิญญาณติดอยู่ตรงนั้นมากมาย ที่ยังไม่หลุดพ้น รวมทั้งสัมภเวสีต่างๆหลายครั้ง ที่หลวงตา จะถูกนิมนต์ไปทำบุญที่นั่นอยู่เสมอ หลังจากหลวงตาพูดจบ แม่ผมก็ร้องห่มร้องไห้เป็นการใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่หลวงตาก็บอกว่า บางที เรื่องราวของทางสามแพร่งนี้ ถ้าเรามองเป็นในทางวิทยาศาสตร์ บริเวณนั้น ก็จะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะมืดมิดในยามค่ำคืน และถ้าหากขับรถมาด้วยความเร็ว และไม่ทันระมัดระวังตัว พอมาเจอโค้งหักศอกกระทันหัน มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายดาย หลวงตาบอกว่า ได้บอกกำนันไปหลายครั้งแล้ว ให้หางบประมาณมาติดตั้งไฟส่องสว่างตรงนั้น เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆแล้วหลวงตาก็พูดต่อว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของพี่ชายผม ให้เขากลับมาที่บ้าน เพื่อความสบายใจของผมและของแม่ครับ แล้วหลังจากที่หลวงตา ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของพี่ชายผมให้กลับบ้าน และผมกับแม่ ก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครั้งใหญ่ไปให้ เพื่อให้ดวงวิญญาณของพี่ชายผม ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สุด รวมทั้งบุญกุศลจากการที่ผม ได้บวชให้กับพี่ชายในครั้งนี้ ก็คงส่งผลดี ต่อดวงวิญญาณของพี่ชายผมเป็นแน่แท้ เพราะหลังจากนั้น พวกเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาด เกิดขึ้นอีกเลยครับ ก็ต้องขอบคุณเรื่องราวจากคุณนายนะครับ เรื่องราวของความเชื่อโบราณเกี่ยวกับทางสามแพร่ง ที่มาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบคอนเทนต์ในช่องของผม ถ้าไม่เป็นการรบกวน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังต้องการแชร์เรื่องราวลี้ลับ ก็สามารถส่งมาได้นะครับ แล้วผมจะนำมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ